สักคิ้วมีลักษ์ครับต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาพาทุกท่านเนี่ยมาดูคิ้วหนุ่มหล่อกันว่าจะสักสวยขนาดไหนนะครับ ครับวันนี้ลูกค้ามานะฮะนี่ หนุ่มหล่อของเรานะครับ จริงๆ ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำแหละโอ้ยหลายปีแล้วด้วยนะครับ
เอาเข้มๆแล้วนี่
ได้เลยเดี๋ยววันนี้จัดให้เข้มๆ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเลือก hair stroke ครับเทคนิคใหม่นะครับที่สักลายเส้นด้วยเครื่อง ซึ่งตอนนี้เทคนิคใหม่ตัวนี้จะเหมือนขนคิ้วจริงมากที่สุดนะครับนี่แล้วหน้าร้านเนี่ยตอนนี้จัดโปรอยู่เหลือ 7,900 ด้วยนะครับจาก 12,900 นะ ฮะใครที่อยากมีขนคิ้วสักแล้วไม่โป๊ะไม่ปิงธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานของอาจารย์ฐิตาเพจสอนสักคิ้วมีลักษ์จะเป็นยังไงนะ นี่ฝากติดตามด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานอาจารย์ฐิตาภัสร์นะครับกับ Hair Stroke นะครับสำหรับคุณผู้ชายทุกท่านเลยที่ขนคิ้วบางนะครับ หรือว่าเลเซอร์มาขนคิ้วหายนะครับ เทคนิคนี้เหมาะมากๆ หลังลอกเนี่ยเราจะสักเผื่อไว้นะครับ สีจะจางลงประมาณ 50% เลยนะครับ หรือในบางท่านเนี่ยจะจางลงถึง 60% นะครับสำหรับรอบแรกเราก็จะนัดเก็บเรื่องรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็มาเติมสีรอบ 2 กันใน 1 เดือนนะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับปัจจุบันนะฮะ เทคนิคนี้เนี่ยสามารถโดนน้ำได้นะครับ โดนมันผ่านได้นะ แต่ว่าครูจะไม่แนะนำให้แบบเอามือไปถูอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อย่าเพิ่งโดนนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อแฟนเพจนะครับสอนสักคิ้วมีลักษ์ได้เลย หรือว่าโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ 094-9486514 นะครับ ธรรมชาติมากๆเลยนะครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะนี่ เห็นไหม